สวัสดีครับ ผมเซลนบจากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ ต่อเนื่องกันอีกคันหนึ่งสำหรับเจ้า 4 ล้อ NLR 123 4 ล้อบรรทุก 4 ล้อจัมโบ้ของ ISUZU เครื่องยนต์ใหม่ยูโร 5 นะครับ คันนี้จะคนละคันกับเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะ แต่ว่าการดีไซน์ของตัวรถนะครับ ช่วงล่าง 5 ตันเหมือนกันเลย ลูกค้านิยมแบบนี้กันค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ว่าความสูงของคันนี้ ตัวตู้จะสูงอยู่ที่ 2 เมตรถ้วน นะครับ 2 เมตรถ้วนจะประมาณนี้เลย ตัวตู้เนี่ยก็จะเสมอกับตัวบังลมหัวเข็งพอดีเลย นี่สเปคตรงนี้ก็ความสูง 2 เมตรถ้วน กว้างเมตร85 ยาว3เมตร20นะครับสำหรับตู้คันนี้ ช่วงล่างบรรทุก 5 ตันเหมือนเดิมนะฮะคันนี้ ก็มีให้เลือกทั้งแบบเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ smoother สำหรับ 4 ล้อจัมโบ้ของเรา นี่จดทะเบียนป้ายเขียวเรียบร้อย ก็เตรียมส่งมอบลูกค้าอีกคันหนึ่ง บรรทุกได้แบบถึงอกถึงใจเลย4 ล้อป้ายเขียวบรรทุกไม่ติดเวลา ใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลก็สามารถขับได้เลย นี่นะฮะ สำหรับลูกค้าที่ ขับเกียร์ธรรมดาไม่สะดวกนะฮะเราก็มีทางเลือกเป็นเกียร์ออโต้ smoother ด้วย ช่วงล่าง 5 ตัน เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนล้อกระทะปะหา4ล้อเลย พร้อมยางมิชลิน XCD 2 แล้วก็เสริมแหนบหน้าหลังให้ด้วย ด้านหน้าเนี่ยเสริมแหนบให้ 1 แผ่น พร้อมเปลี่ยนโช้ค นี่ เปลี่ยนโช้คแกน 16 มิลเลย แล้วก็ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเสริมแหนบให้ 1 แผ่น แล้วก็ช่วงล่างทางด้านหลัง ล้อกระทะผ่า4ล้อเลยนะครับ แล้วก็ ด้านหลังเนี่ยเสริมแหนบให้ทั้งหมด 3 แผ่น พร้อมเปลี่ยนโช้คด้วยเช่นเดิม โช้คเนี่ยเปลี่ยนให้ทั้งหมด 4 ตัว ฝาแฝดกับเมื่อคันที่แล้วเลยนี่เป็นตู้แบบเปิดท้าย 2 บาน เนี่ยนะครับ ประมาณนี้เลยเปิดท้าย 2 บาน ส่วนดีไซน์แบบอื่นๆนะฮะสำหรับตัวตู้เนี่ยลูกค้าก็สามารถเลือกได้แบบนี้ก็เปิดท้าย 2 บาน แล้วก็เปิดท้ายแบบ เปิดด้านข้างได้ด้วยนะฮะลูกค้าเลือกตามแบบที่ลูกค้าใช้งานได้เลย จะเปิดด้านข้างด้วยก็ได้ตามที่ลูกค้า นำไปใช้งานในธุรกิจในอุตสาหกรรมในเรื่องของการรับจ้างก็ได้นะครับสำหรับ4ล้อพวกนี้ จดทะเบียนป้ายเขียววิ่งได้ 24 ชั่วโมงเลย เนี่ยก็พามาดูเป็นคลิปสั้นๆสำหรับ4ล้อ NLR 123 Euro 5 ใหม่ของเรา สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็เบอร์โทรผมอยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับ แล้วก็ ID Line ของผมอยู่ด้านล่างคลิปก็สามารถโทรติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้เลยสำหรับ4ล้อ NLR 123 4ล้อจัมโบ้ของเรา วันนี้ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ